สวัสดีครับนี่คือรายการน้าโม่ลุยสวนรายการที่ทุกคนสามารถเรียนรู้เคล็ดลับเรื่องการเกษตรได้ภายในคลิกเดียว วันนี้น้าโม่จะพาไปดูการผลิตแตงโมคุณภาพให้ผลใหญ่หวานกรอบอร่อยจะเขาทำกันยังไงตามไปดูกันเลย และตอนนี้เราก็มาอยู่ที่จังหวัดพิจิตรนะครับมาเจอกับคุณน้องจิตรนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อือหือได้ข่าวว่าปลูกแตงโมเยอะอยู่เหมือนกัน
ก็ทำค่ะทำช่วงหลังจากเก็บเกี่ยวข้าวค่ะหลังฤดูกาลเก็บเกี่ยวข้าว
อื ม อันนี้มาถามกันเลยดีกว่าว่าการผลิตแตงโมคุณภาพเนี่ยหลังจากที่ย้ายกล้าแล้วเนี่ยมีฮอร์โมนตัวไหนที่มันช่วยให้ต้นกล้าแตงโมเนี่ยมันเดินได้ดีเดินได้เร็วขึ้นเดิน
ก็ส่วนมากคนที่นี่จะคิดง่ายๆค่ะ
ครับ
คิดง่ายๆก็คือถ้าเรื่องของแตงโมนี่ต้องอาศัยโซตัสเขา
อ่ะหลังสมมติหลังย้ายกล้าเนี่ยหลังย้ายกล้าเนี่ยใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนที่ช่วยให้เถามันเลื้อยเร็วเนี่ยเห็นใช้กันอยู่
ซูเปอร์เอ็นค่ะแล้ว
ซูเปอร์เอ็น
แล้วก็เกอร์มาเกอร์มานาโนนะคะ แต่รู้สึกว่าเขาจะเปลี่ยนชื่อเป็นเกอร์มาพัทหรือเปล่าคะ
อ่าฮะ ใช่ใช่ใช่ตอนนี้เกอร์มานาโนเนี่ยเปลี่ยนเป็นเกอร์มาพลัสแล้ว
อ่า
มันคุณสมบัติมันเป็นยังไงตัวสองตัวนี้
ก็มันจะช่วยเรื่องการฟื้นต้นนะคะ ช่วงที่เราย้ายกล้ามาปลูกแล้วก็มันจะช่วยในการเลื้อยเถาค่ะ
อ๋อตอนแรกมันจะเฉาๆหน่อย
ยอดก็จะสมบูรณ์ค่ะ
อ่าเกอร์มาพลัสจะไปช่วยกระตุ้นการเจริญเติบโต
ใช่ค่ะ
อืมครับผม ก็ฉีดหลังจากย้ายกล้ากี่วัน
ก็สักสองสามวันนะคะ
อ๋อคือสองสามวันลงปุ๊บนี่ก็ต้องฉีดเลย
ใช่
กระตุ้นให้เขาเถาให้เลื้อยเร็วขึ้น
ใช่ พักฟื้นเขาสักนิดนึง
อืม
แล้วก็สองสามวันแล้วก็ฉีดเลยค่ะ
อืม ครับผมระยะขยายขนาดผล คุณน้องจิตใช้ตัวไหน
อ่าก็ถ้าขยายผลก็ต้องใช้ซูเปอร์เอ็น
ผลิตภัณฑ์ตัวไหนของโซตัส อ่า
ซูเปอร์เค
อืม
เกอร์มา เอ็กซ์ แอล
เอ็กซ์ แอล ด้วย
ใช่ค่ะ
ก็คือใช้ พ <coughs> ร้อมกันเลย
ใช่
มันก็จะได้ทำให้ได้ผลใหญ่มากขึ้น
ใช่ค่ะ
เคยเก็บลูกใหญ่สุดกี่กิโล
ก็ปีที่แล้วได้แปด
ลูกเดียว
ใช่
แปดกิโล
แต่บางสวนบางเจ้าที่เขาแบบนั่นเขาได้ถึงสิบเอ็ดนะ
ที่ใช้ตัวนี้นะ
ใช่
สิบเอ็ดกิโล
ใช่
แตงโมครับพี่น้องสิบเอ็ดกิโล
ใช่
คนเดียวอุ้มไหวไหมเนี่ย
ก็เรียกว่าโยนให้มือห้อยอะค่ะ
ส่วนนูเทคนะครับที่มีคราบตระกูลนูเทคที่มีคราบสีขาวๆอยู่บนบนใบเนี่ย คือตัวนี้เนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราฉีดไปปุ๊บเนี่ยคือต้นแตงโมสามารถใช้เอาไป ใช้ได้เลยนะครับส่วนที่เป็นสีขาวๆเนี่ยคุณน้องจิตน่าจะเคยเห็นอยู่
ใช่ค่ะ
มันก็จะเป็นเกาะอยู่บนใบอย่างเงี้ยพอตอนเช้ามานะฮะ น้ำน้ำค้างมันก็จะละลายปุ๋ยซึ่งเป็นคุณสมบัติของปุ๋ยสูตรสเปรย์ไดซึ่งมีอยู่เจ้าเดียวในประเทศไทยตัวนี้ ประเด็นอย่างหนึ่งก็คือว่าอย่างต้นเล็กๆเนี่ย ปัญหาเรื่องเพลี้ยไฟเนี่ย
ใช่
คุณน้องจิตใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนของโซตัส
ก็ต้อง Exalt ค่ะ เล็กแพงแต่มีคุณภาพ
อืม โอ้โหโดนใจ
เล็กแพงค่ะ
เล็กแต่แพง
แพงแต่มีคุณภาพ
แต่ มีคุณภาพ
เอาอยู่ค่ะ
ครับเพราะว่าเพลี้ยไฟดื้อยาเนี่ยมันเป็นปัญหาของชาวสวนแตงโมถ้าเป็นไอ้โต้งแล้วปุ๊บยอดไม่เลื้อยนี่ก็เสร็จแล้ว
จบละ
อืมนะฮะแต่ที่สำคัญนะครับน้าโม่ฝากไว้นะครับ Exalt เนี่ยอย่าฉีดต่อเนื่องนะครับให้ฉีดสลับ
ใช่ค่ะ
สลับ
เพราะว่า แต่แบบเพี้ยเนี่ยมันก็ดื้อค่ะ ต้องสลับยาอ่อนบ้างแข็งบ้าง
หลอก หลอกให้มันไปเรื่อยๆ
ใช่อ่อน
หลอกไอ้ตัวนู้นทีไอ้ตัวนี้ทีเปลี่ยนกลุ่มไปเรื่อยๆ
ใช่
แล้วปัญหาเรื่องโรคเถาแตกนะคุณคุณน้องจิตใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหน
อ่าไอแคปแคลเซียมสี่ร้อยอะค่ะ
แคลเซียมโบรอนสี่ร้อย
ใช่
อื
แต่ไม่ใช่ว่าใช้เฉพาะตอนเถาแตกนะ
ม
ใช้ตั้งแต่เริ่มมาเลย แล้วก็เหมือนกับว่าแตงโมเขาเป็นพืชที่กินน้ำเยอะเกินไปก็แตกอะไรเยอะเกินไปก็แตกเขาเหมือนกับว่าเขาเป็นผนังเซลล์ที่อ่อนนะคะ
อ๋อ อ๋อ
อ่า
และนี่แหละครับปัญหาของโรคเถาแตกเนี่ยจริงๆแล้วบางคนก็นึกว่าเกิดจากเชื้อรา
ไม่
จริงๆนะไม่ใช่นะฮะก็คือเวลาลมมันพัดเนี่ย
อืม
ต้นลำต้นมันจะบิดแล้วมันก็จะเกิดการฉีกขาด
ใช่
ทีนี้เชื้อรามันก็จะเข้า infect ตรงนั้นก็คือไม่คือคือเข้าตรงนั้นแหละบางคนก็นึกว่าเป็นเชื้อราเอาเชื้อราไปฉีด
อืม
จริงๆแล้วอาจจะเข้าใจผิดนะฮะต้องใช้โฟแมกแคลเซียมโบรอนสี่ร้อยใช้ตลอดเลยใช่ไหม
ใช่ใช้ตลอดค่ะ
ลดการหลุดร่วงด้วย
ใช่เอาตั้งแต่เริ่มเลยผสมเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆคือเป็นอะไรที่ต้องซื้อไว้ติดตลอด
อืม และเห็นบอกว่าช่วงนี้ราน้ำค้างราน้ำค้างนี่ก็เป็นปัญหาเหมือนกันใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนในการป้องกัน
ถ้าเป็นถ้าถ้าเป็นแรกเริ่มนะก็แต่ก่อนเนี้ยก็จะใช้ไดเทน
ถ้าทั่วๆไป อ๋อไดเทนไดเทน
อ่าแต่ตอนนี้เห็นเขามีตัวใหม่มาก็ลองใช้ตัวใหม่เอเป็นเอสโตเคตหรือไปอะไรเนี่ยค่ะ
อ่าเอสโตเคใช่ใช่เพราะตัวนี้เนี่ยจะ
ใช่
สามารถที่จะป้องกันราน้ำค้างได้ดีแต่เอสโตเคถ้าเกิดเป็นหนักๆนี่ก็คืออาจจะล้างไปสักรอบหนึ่งก่อน
อืม
แล้วที่เหลือก็ค่อยใช้ไดเทน
ก็สลับค่ะทุกอย่างต้องสลับ
หลังจากที่เราพูดกันมานานยาวนานมากเลยหลายคนอาจจะงงนะเอ๊ะทำไมแตงโมเนี่ยมันโอ้โหปัญหาเยอะเหลือเกินนะฮะ เอางี้ง่ายๆนะ ถ้าเกิดใครอยากจะได้คู่มือแตงโมนะครับไปที่ Facebook แฟนเพจบริษัทโซตัสนะครับไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็ inbox ไปนะครับเขียนชื่อที่อยู่ไว้นะครับเบอร์โทรศัพท์ได้ก็ยิ่งดีนะครับเขียนว่าอยากจะได้ คู่มือผลิตแตงโมคุณภาพ ลงไปนะครับเดี๋ยวนโมและทีมงานจะจัดส่งไปให้และทุกพืชนะครับไม่ว่าทุเรียนเงาะมังคุดลองกองนะครับแตงกวาถั่วฝักยาว อะไรเนี่ยมะเขือเทศโอ้เยอะแยะนะฮะเขียนเข้ามาได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวนโมจะจัดส่งไปให้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับรายการน้าโม่ก็ต้องขอขอบคุณน้องจิตไว้เป็นอย่างสูงนะครับที่มาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของแตงโมนะครับ
ค่ะ
และสำหรับวันนี้น้าโม่ต้องขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ